สิบเจ็ด ปี กบข กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กบข มุ่งมั่นบริหารเงินออมสมาชิก เพื่อผลตอบแทนเฉลี่ยที่เหมาะสมในระยะยาว ให้สูงกว่าอัตราเงินเฟ้อและอัตราเงินฝาก ภายใต้ความเสี่ยงที่ยอมรับได้ แม้ภาวะเศรษฐกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศจะผันผวน กบข ก็จะยังคงมุ่งมั่นบริหารจัดการลงทุน เพื่อให้การถือหน่วยลงทุนในระยะยาวของสมาชิก บรรลุเป้าหมายเงินออมและเกษียณอย่างมีความสุข สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนที่มีผลกระทบต่อการดำเนินงานของกบข มีดังนี้ เศรษฐกิจโลกฟื้นตัวต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กลุ่มยูโรพ้นจากภาวะถดถอย ญี่ปุ่นได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐ เอเชียและจีนเติบโตตามอุปสงค์ในประเทศที่ขยายตัวต่อเนื่อง จะมีก็เพียงเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่ขยายตัวชะลอลงเล็กน้อย แต่มีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่อง เศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชะลอลงจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขยายตัวเพียงร้อยละ สองจุดเก้า ครึ่งแรกของปีเติบโตดี เพราะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐต่อเนื่องจากปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครึ่งหลังชะลอลงจากการหดตัวของอุปสงค์ในประเทศ ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องจากมาตรการภาครัฐที่ทยอยหมดลง การส่งออกที่ขยายตัวได้เพียงเล็กน้อย และปัญหาทางการเมืองที่เริ่มทวีความรุนแรง ภาวะการลงทุนในประเทศยังได้รับผลกระทบจากความกังวลของนักลงทุน ต่อข่าวการปรับลดขนาดมาตรการอัดฉีดสภาพคล่อง หรือ คิว อี ของสหรัฐอเมริกา เกิดบรรยากาศเร่งขายตราสารทุน หรือหุ้นไทยออกไปจำนวนมาก ส่งผลให้เงินทุนไหลออก เงินบาทอ่อนค่าต่อเนื่องถึงสิ้นปี ตลาดหลักทรัพย์ไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีความผันผวนสูง ส่งผลให้ณสิ้นปี ดัชนีปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า จุด ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร้อยละ หกจุดเจ็ด ความผันผวนของดัชนีเฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่ ร้อยละ สิบเก้าจุดหก เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ร้อยละ สิบสองจุดเก้า ต่อปี อัตราเงินเฟ้อทั่วไป และอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่ร้อยละ สองจุดหนึ่งแปด และ หนึ่งจุดศูนย์ ตามลำดับ โดยสรุปภาพรวมภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนที่มีทิศทางฟื้นตัวในต่างประเทศทำให้หลักทรัพย์ต่างประเทศประเภทตราสารทุนหรือหุ้นให้ผลตอบแทนดีกว่าตราสารหนี้ หุ้นสหรัฐให้ผลตอบแทนสูงสุดประมาณร้อยละสามสิบ ญี่ปุ่นร้อยละยี่สิบแปด และยุโรปร้อยละสิบแปด ขณะที่ภาวะการลงทุนที่ผันผวนในประเทศทำให้ผลตอบแทนตราสารทุนในประเทศต่ำมาก ขณะที่ตราสารหนี้ในประเทศให้ผลตอบแทนเพียงร้อยละสอง ผลการดำเนินงานกบข.ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้านลงทุน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กบข.มีการปรับกลยุทธ์การลงทุนสำคัญเพื่อให้สอดรับกับภาวะการลงทุนที่ผันผวนด้วยการเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในหุ้นต่างประเทศโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ยุโรป และญี่ปุ่นที่ให้ผลตอบแทนดีสำหรับการลงทุนในตราสารหนี้นั้นมีการปรับลดสัดส่วนและเน้นลงทุนระยะสั้นเพื่อเลี่ยงความผันผวนด้านราคาและรับประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กบข.สามารถสร้างผลตอบแทนการลงทุนที่ชนะเงินเฟ้อ เงินฝากธนาคาร พันธบัตรรัฐบาล และกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ที่มีนโยบายการลงทุนใกล้เคียงกบข.โดยสามารถสร้างผลตอบแทนรวมของกองสมาชิกและกองสำรองได้ที่ร้อยละ สามจุดแปดหนึ่ง สำหรับกองสมาชิกกบข.สามารถสร้างผลตอบแทนได้ที่ร้อยละ สี่จุดห้าหนึ่ง ผลตอบแทนเฉลี่ยระยะยาวกบข.นับตั้งแต่ตั้งกองทุนคือร้อยละ หกจุดแปดเก้า ชนะเงินเฟ้อและชนะเงินฝากประจำซึ่งคำนวณเฉลี่ยในระยะเวลาเท่ากับที่ตั้งกองทุนกบข.ผลการดำเนินงานกบข.ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้านสมาชิก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กบข.ได้เปิดตัวแผนสมดุลตามอายุให้เป็นทางเลือกในการลงทุนสำหรับสมาชิก จุดเด่นของแผนนี้คือการจัดสัดส่วนสินทรัพย์ภายใต้หลักการอายุน้อยเสี่ยงมาก อายุมากเสี่ยงน้อย สมาชิกที่เลือกแผนนี้จะได้รับการปรับสัดส่วนการลงทุนเฉพาะบุคคลให้โดยอัตโนมัติ ในการสื่อสารแผนสมดุลตามอายุ กบข.ได้อาศัยคณะกรรมการกบข.และสมาชิกกบข.ช่วยเป็นพรีเซนเตอร์ประชาสัมพันธ์ ซึ่งกบข.ก็ได้ใช้สื่อเหล่านั้นในการเดินสายสัญจรสื่อสารไปยังสมาชิกในจังหวัดต่างๆ สื่อสารผ่านสื่อส่วนราชการและสื่อมวลชนตามความเหมาะสม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นปีที่กบข.ยังคงให้ความสำคัญกับการเดินสายให้ความรู้สมาชิกในจังหวัดต่างๆ โดยสามารถเดินสายได้ครอบคลุม หกสิบสี่ จังหวัด มีสมาชิกเข้าฟังการบรรยายทั้งสิ้น หกหมื่นเจ็ดร้อยสิบสาม คน แยกเป็นสมาชิกในภูมิภาค สามหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบสี่ คน และสมาชิกในกรุงเทพ สองหมื่นสี่พันยี่สิบเก้า คน ผลงานสำคัญด้านสมาชิกอีกส่วนหนึ่ง คือการเจรจาผู้ประกอบการให้เสนอขายสินค้าและบริการให้สมาชิกกบข.ในราคาพิเศษ สวัสดิการสำคัญที่ได้รับความสนใจจากสมาชิกคือ ประกันชีวิต สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ ประกันภัย และสินเชื่อบ้าน Diversify for more ลงทุนที่หลากหลายเพื่อเป้าหมายที่มากกว่า กบข.กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ